สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan ป้า สุกกับต้อยขึ้นไปหาหน่อให้อยู่เทิงภูพู้นนะ
สบายด
<laughs> ไปเบิ่งคลิปสุกเด้อ
ี
จักเป็นอะไรฮู้เพิ่นขึ้นไปถึงเพิ่นก็ได้ หอบฮื้อฮื้ออยู่อะ <laughs> โคมป้า
<laughs> โคมป่าโคมดงไปแล้ว
คันบ่มีแม่จันไปนี่บ่ได้สำนะ
โคม อืม
มีแต่แม่จันหามา <laughs> นี่เด้ของเฮาไอ้ตุ้ย
ก็บ่ว่า เออแม่น
ได้แกงเด้อนี่เนาะ
ได้อยู่
เออ
สร้างว่าด้วย ง่ายว่าแท้
สร้างว่าต้อยก็ฮู้หาอยู่ได้นอต้อยเอามานี่
แม่นแล้ว
ไอ้ตุ้ยแล้วแบกมาว่าซั่น
ได้อยู่เด้อแต่ว่าคายเว้ย
ขาซอยไปเบิด
มันจี้ข้างนี่
จะก็ฮักได้หน่อยนึง เวลาไปเอามันยาว
ก็ฮัก
หักแล้วเนาะ
อืม
บ่ฮักมันก็แยกขึ้นคอพุ่นแหล้ว
<laughs>
<laughs> คันว่าฮักปานนั้นก็ยังแยกคางละ
พอ
บัดไปบัดไปปอกออกมาแล้วยังเหลือน้อยเดียวเนาะ
แม่น แต่ว่าอันเอาคือแม่นี่ได้ยังได้หลายก็นี่
อืม เบิ่งข้อยก็สิปอก
ปอกเป็นว่าสุก
โอ้ บ้านข้อยก็มีหน่อไม้หลายคือกันเด้อแต่ว่าหน่อไม้คนละชนิดซื่อๆอืม
นอกกันเนาะ
มัน
เนาะ
มันเนาะ ข้อยในเมืองเลยเด้อ บ้านเจ้าทางเขาบ้านนี้ยังแนวนี้ ครุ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 
แขวที่ออก
เขียวสิออก ฟรีได้แกงหนึ่ง
โอ้ยได้หลาย ไปเอาหน่อนั่นมาคือแม่เด้ เจ้าน้อยสะดายมันทิ่มอะไรอะ
เออ ไปต้อย
ได้น้อยก็เอาเอา
ไปเอานอหลังบ้านก่อน
แม่น
นอไฟลืม
โอ้ลูกปอกนอนี่นั่นเนาะ
แนวนี้บ่ ได้อยู่บ่
<laughs> ปอกแล้วแหละลูกเอ้ย
ก้อนไว้เด้อเนาะ
นี่แนวนี้ได้อยู่บ่
เออ
ก็แนวนี้แต่ว่า
แม่น ตัดโลดเฮ็ดโลด
อยากได้น้ำก้อนเว้ย
เอาก็ตัดออกก่อนนะมันจะเป็นกินลูก
นี่บ่
อืม
กินบ่ได้บ่นี่
มาแล้ว
แข็ง
เอาแต่บ้องมา
มันเดือดขาวไปเบิดเนาะเนาะอันนี้เนาะ
อืม
อ๋อ อันแต่บ่ ได้บ่ส่ำนี้นะ
อืม ได้แล้ว
เออ
นี่ พากัน เดี๋ยวอู้กับต้อยสิไปเอานออยู่หลังบ้านมาตื้มใส่ก่อนแล้วก็แกงนอ ให้แกงนอให้แกงนอกิน แซ่บ
เอานัวๆเด้อไอ้อูเด้อ
ๆโอเค
เอาแบบเข้มข้นเข้มข้น
อืม
คันใส่ผักกะแยงนี่คักโลด
บ่มีเนาะเฮือนผู้ใดมีวะ
แต่ว่ามันก็สิแซ่บคนละแบบกับผักคะคือกัน
ส่วนหลายแกงคุณลูกสิแกงใส่ผักกะแยงว่ะ
ผักคะ แม่น
ผักคะลูกบ่กินว่ะ
กิน ใส่เบิดสองหั้นน่ะแต่ว่าคันยามหน้านี่สิใส่แต่ผักกะแยงส่วนหลาย
คักขนาดเนาะ ไป
หัวยัง
หัวซื่อๆ
เออ
คนมาหักนอเอ้าก็แม่น
เออก็แม่นกูบ่ได้ว่าหยังนะ
ก็บ่ได้ว่าหยัง
เออข้อยก็บ่ได้ว่าหยังคือกัน
นอหลังบ้านนี่นอกำลังออกอยู่ แต่เราบ่ได้เอามีดมา
มันก็สิเอาว่ะ
โอเค
มาฮักเอาสำนีนี่ได้แกงหนึ่งเสียได้นี่
แม่นคันแม่นยามสวยบ่มีอันใดกินนี่มาให้
ไอ้บวมบักน้อยนี่
แกงหนึ่งเซ้ย
โอ้ยคายไป หาโนมา
ลามนะ
แต่เคยบ่อยากเปลี่ยนเสื้อเสียดาย
อ๋อเสียดายว่ะ
เสียดายแล้วเนาะ เครื่องหาก็นุ่งหนึ่งธรรมดาก็ต้องใส่ได้หมดมือตัวเสื้อตัวหนึ่ง
อ้าวโน่นนี่เยอะขนาด
อืมข่อยสิหักมื้อนั้นแม่จะบ่ให้ข่อยหัก
แม่ล่ะแม่ว่าเด้อ
อย่าไปหักได้ลูก นี่นี่เด้
อัน มืออัน แกงนอสู้บ่าวสุกกิน ตอนสวยพาบ่าวสุกไปเสยว่า ไปลิ้นมือหกบ่
ได้นอนนี่เด้บ่เอา
เออมื้อนี้แม่ซื้อเมื่อเวียงก่อนเนาะแม่นว่ะ
บ่ฮู้เด้
เมื่อตอนแลงว่ะ
คือสิแม่นติบ่
เพราะว่าแม่จันต้องเมื่อเวียงไปงานแต่งอัน ลูกหมู่
มันแต่งมื้ออื่นตัว
งานแต่งมื้ออื่นต้องเมื่อมื้อนี้แล้ว
เพิ่นก็อยากไปนอนเฮือนเพิ่นว่าซั่นซา
พาลือห้าสาลี่เด้อ พาลือหาสาลี่
ข่อยสิไปเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่ก่อน น่าสิเบิดละ
เบิดแล้ววะ ที่ทันได้นั่นอยู่วะ
บ่ทันได้อะ หลายเด้โอ้ ที่จริงต้นอ่ะนะต้นไผ่นี่ข่อยจูดก็ได้เด้
ว่ามันมันซี่อันอันนั้น มันซี่อันยางพาราเขา
บ่ลามดอกคันเฮาเบิ่ง
เอาเบิ่งกะลามคันมือมันอยากลามนะ
บ่ลาม มือมันอยากลามเฮาก็บ่ให้มันลามนะ
ก็สิเคยเห็นไฟลามหรอ
เคยมีสิบ่เคย พ่อข้อยเกือบเป็นลม ข่อยก็เกือบเป็นลมเหมือนกันเฮ็ดทางหลังนี่ บ่แม่นธรรมดาซั่วสิแล้ว
ว่าสิซักเขาใส่ได้
อ้าวอันนี้ดิฮื้อมาปกดิเบิดลา ต่อไม้ข่อยซักไว้เด้ไปไสล่ะอยู่หั่นอันหนึง แม่จันสิจูดพวะเลยวะนี่ แต่ก็ใครเฮ็ดเป็นดินพูนไว้ พอแล้วบ่ พอแล้วไป
ไปเดี๋ยวเมื่อให้แม่ปอก แล้วแกงนอแซ่บๆกินข้าวกันทุกคนไป
โกลจักอันเดิมค่ะ
ความงาม
สองกำ
นี่ คักขนาดทุกคน หน่อไม้พอดีแกงนะ
แซ่บสุดเลยนะ
แซ่บสุด
คือเป็นนออันนี้มันอ่อนดี
เนาะ จังไรเดี๋ยวก็ได้กิน
แต่เมื่อคืนนี่มืดเนาะ เตอะเตอะเนาะ
ฮะ
กินเมื่อคืนนี่
เออเขาต้องเอิ้นเด็กน้อยมากินน้ำบ่ซั่นมันบ่หมด
บ่หมด
กินแล้วเหลืออีกยุ่งยาก
กินหมูป่าได้ซะนะ
เออเอาซีนหมูป่าแบบเออเอาไว้เพื่อซุกเฮ็ดคอนเทนต์เอาซีนหมูป่ามื้อแลง
แรงบ่ได้แรงบ่ได้นะ
ฮะ
แรงที่สิเอานะ สิซื้อเป็ดมากิน
นี่ป้าไปไปล่างมานี่
ล้างแล้วเคี่ยวต้ม อันบ่าวสุกที่กินข้าวน่ะ
บ่าวสุกเด้อ
บ่าวต้อยก็หิวคือกัน
โต้ยก็พอขึ้นแล้วนี่
บ่แล้วเว้าเอาแล้วเฮานี่ย่ามัน
กินก่อนนะ
โอ้ เกาะนี่เอายางออกแล้วบ่
แก้ว
สุด กลางไฟเสื้อคุ้มแบบนี้นะ
ต้อย
คันยานางลูก
ขยานางลูกเอ้ย
ตามเขาบอกเขาเบื่อ
เบอร์ข้าวเดียวลูก ได้กินลูก
ตามเขาเบอร์ง่ายอยู่ตามเขาเบอร์
แม่
เออ
คันยานางเลยมันคือแกะ
ปิ้งเขียดเฮ็ดแจ่ว
การเขตคืนนี้นะ
ต้อยโย้ย
โอ้ยตัวเห็นเดือนมือนั่นกับแต่การแล้วก็
เออ
เฮ็ดมก การแล้วก็เฮ็ดป่นมื้อนี้สิเฮ็ดแก้วมื้อนี้น่ะ
ใครประดาวเบิ่งแน่
ว่าช้างการเนอะลูกเนาะ
หมดละบัดนี้นะ
ว่าสิไปมืดได้
เสียปีไงวันนี้
เขตตังเอะก็มี
อันนี้เสื้ออันนั้นเด้ออันนี้เด้อเสื้อแกงเด้อ
เขตหลังค่ำเยี่ยมมก
มันนั่นกับโมกิน
คันให้มันตาย
เอาแต่เขียดขาคำไหล
โดยเขตขาค่ำนี่สิ
เครียดข้าขามนี่แม่นเอาตัวลูกเอาเกลือเสื้ออันเครียดนี้ไปอ่ะ
บ่นะ
เออเอาคิดว่าเขาตายไปเลยจ้ะ
หักขาม
อันแม่สิบ่ใส่ขี้เด้อเครียดข้าขามนี่เด้อ
อืม
แม่สิกินไข่มันเด้อ
อืมคักขนาดคุณ
จับเขียดขาคำไหลได้เมื่อคืนนี้
เอาคือสองคนไปนะ
ปลาแดกที่ที่ใส่แกงนอกไหมน่ากินขนาดหอมหอมหอมได้คำว่า อืมหอมเลย
เล้ง
อ้าววันนี้โอคำสิมาเฮ็ดแกงนอสู่บ่สุกกินแล้วนะทุกคนเนาะ บ่แซ่บก็บ่สร้างสิว่าละจักโมงจักยามแล้วโอคำเอ้ยกินข้าวแต่ละคาบนะ บ่ได้หน่อยได้นี่ได้หลายเด้นี่ ข่อยสิกินไข่เนาะ
แม่นสิแบ่งไว้นึงไว้ใส่ตำ
ตำหยัง
ตำหอย
อืมแบ่งไว้ก็ได้ แบ่งไว้ก็ดีคือกัน นอทุกคนขึ้นไปหาเองแซ่บอยู่ดิ
มี เอฟ ซี ว่า หน้าใสจังเลยเหมือนว่า บุเซอร์หมดได้นี่
เฮ็ดหลายใช่ไหมวะน้ำ ธรรมดาเฮ็ดบ่หลายนี่เดี๋ยวสิได้น้ำพุ้น
คุณอยู่ใกล้
ใส่เลยใส่เลยอุ๊บ
ต้มเจียวน่ะลูก ไม่เดียวมันจะแห้ง
เดี๋ยวมันแห้ง
อืมไม่ได้ปิ้งเลย
ถ้าได้ไปซอกบนไก่
อย่างมาก
พลังมุ้งเราสับง่ายอยู่หันกันยังเห็นที่ฮาโต
โอเค กรอกใส่มันกรอกใส่เป็นกรอกปลาแดกใส่ป่ะ
บ่ได้ใส่
อ๋อตัวใส่ถ้วยใหญ่แท้ ใส่ถ้วยเป็นตะย่านแท้อุคำ
ไปโตก็ไปเป็นฟ้าหนึ่ง
เอาเมียนคืนมาบ่นี่
ตัวเขาจะ
เดี๋ยวสิทาเฮอน้ำมันร้อนๆแล้วสิไปจักใส่
ไปแล้วกันที่เอาอัน
สิจักใส่หมดเลยซะบ่
อืม
ใส่หลายแท้วะ
เอามัน
ไปเที่ยวกับ
มันเข้มข้น
ไปนอน เมื่อไป เพื่อไปนอน
ส่วนสิได้กิน บ่สุกเจ็บกระเพาะเบิดละ
คันว่าบุมีเพื่อไป
กินข้าวเปียกแต่โดนก็อิ่มแต่โดนแล้วนะสุกว่ะ
มีผู้มาที่ชอบ งานดองงานดองเยอะ
ไป
เอาไป ข้างไฟ ตะคักอยู่ตอนนี้เป็นตะคักอยู่
เบิ่งแม่ปิ้งเขียนมาตัว
เฮ้อขาซี่อยู่ปองงองอยู่พอกินอยู่ได้เรามาจัดเนาะ
โอเค
พอได้กินอยู่ไปหาแต่ละมื้อก็ได้
กะแลมบ่
กระแลมบ่ โอ้ไข่ยัง คิดว่าแม่งกระแลม
นี่ มาตอนนี้ธรรมดาใส่เขียด
นะว่าอัน
ค่อยๆจิ้มเข้าไปโอ้เดี๋ยวนี้ยิงคัก จอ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 เซนนะสิ้นหนึ่งหอมล่ะ
คุณนี่มักน้ำมันจริงๆนะตัวยอย
บ่เลย
สมพอเนื้อจังแห้งค่ะนั่นบ่
พ่อแม่พาเฮ็ดแต่น้อยพ่อ
สมพอเนื้อจังแห้ง
เอานี่จิ้มใส่นี่ เขียดมันสิหอมมันสิหยัง
อาจารย์เริ่มพอเรากินข้าวอิ่มเราก็อยากนอนนี่บัดนี้
กินแล้วก็นอนเนาะ บาย
ดูนี่ไม่ได้เป็นตตั้งเป็นตายจากนอนเนาะอะไรก็ได้เนาะ
กาดมันเฮานะ
อืม
มื้อนี้ฮ้อนบ่คือหวาน
อันนี้มันยังมีแม่
คำก็เริ่มเก็บนี่ละ
โคกคือบ้านแม่นะเจ้หูจะแตะ
เลยไม่เออมันดับเลยเดี๋ยวนี้นะ ไปทำไม
บ่คือตะกี้แล้วแม่นบ่
นี่อยู่ดอกมันน้อย
สิเป็นงางเป็นงางแล้วคำ
โอ้ยไปอยู่กองต้นไม้นี่นี่เนอะ ที่
เห็นเป๊ะ
แต่แม่นี่ว่าอ้าว เย็นเนี่ยเนาะ
เอาพี่ลูก คนที่เรามาแม่เจอเร็วขึ้นไปจะจักกระปุกอยู่
เอาเข้ามาคอยตัดให้มา
คนเด้อ
สิตัดแจนี่ให้มาก่อนมา
ว่าเดี๋ยวนี้คือมันไม่ได้มือแต่เฮิงได้โคกมันมีห้องโคกคุณบอก
มามา
สายกันว่าคันว่าใครมาโค้งให้นั่นไปป้า
มีดมาก่อน
ไก่เดียวกัน เอ้ยคันลูกได้กิน
โอ้ยอย่าสู้ไปเจียวไปเจียวมาให้ตอนนี้ระบบมันแซ่บนะ
เออลูกมากินอันเครียดแม่อันปิ้งแล้วลูกก็แซ่บเลย
แซ่บอยู่ตอนนี้ แซ่บอยู่สิทอดไข่เบิ่ง
เฮ็ดให้มันอันนั้นในหนังเนอะเฮ็ดให้มันอัน
ผักนาวสุก
เออมันจะขมมันว่ามันเว้นขมนอก
เอาเนาไปจุดนี่
ผักมันขมอืม
มันมันจะเป็นอัน หึ่นหึ่นนะเลยสุกลายผสมแล้วก็ธรรมดา
ผัดซุกหลายผัดส้ม มาทางนี้บ้านนึงนะมันอยู่พอดีเลย
เฮ็ดบอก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 สามเธอสี่เธอละยา
นี่ซ้ำแล้วดิ
ได้กินย้อนเนาะ เอาก็ได้
กินย้อนเนาะค่อยถ่ายทอดวิสามาเนเจ้าเด้เจ้าก็ไปหากินได้เด้หานอเอง
ก็บ่อยากได้ไปแต่วิชานี่
วีซ่าหานี่บ่จะได้ไปได้ใช่ไหม
อืม
นางกามเอ้ยกันบ่ท้อถ่ายคลิปมันก็จะไปแล้วนะ
อือ พอได้คลิปอีกก็สิบ่ได้ขึ้นไปจ้อยนะ
ป้าไอ้น้อย อันอันให้เขาจูดมือหั่นน่ะไม่ดีเอาแท้ว่า แล้วมีแต่ซุ่มนอกำลังออกอันเบอร์ออกเบอร์น้อยๆน่ะอันน้อยแท้อันคลิปนาพวกเจ้าเอ้ยเอาเสียมน้อยเอาส่วนน้อยไป
อืมหมดแล้วบัดนี้
เนี่ยไปโลดฝนตกอีกเทื่อนึง
โอ้ยเธอนี้ก็อ้อเลยนะ
ออกแล้วนะเอ้ยน้อยมันออกแล้วทอดจะพันยาว
มัน มัน
อีแม่ไปโลกสิฟ้า
มาบัดนี้สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
พ่อเฒ่าเพิ่นยังสิเอาเครื่องไปค่ายเดี๋ยวบ่
แล้วไปท่าเราแล้วเป็นแล้วเป็นไทย
แกงหน่อไม้สูตร oulongxan บ่ได้ทุบเลย
บ่ได้ทุบ
เสียรถเก๋งข้ามบ่น้ำเนาะ
เอ้าแต่ว่าเป็นตาแซ่บมันดิ
แต่ว่าไปบ้านบุญทอง
น้ำหมดตัวเลยเนาะ
ผมมีรถกระบะ
แม่น กินผักเน่าเด้อ
อืม
หูดเอาเดี๋ยวนี้ได้ทั้งแซ่บเด้
ป๊าด อืมแซ่บแท้
อืม สุกว่า
โอ้คันมียอดบักอื้อใส่ใส่อยู่บ่ทางนี่
ใส่อยู่แต่บ่มี
อืม คือสิคัก
คนล่าทางที่มันบ่ใส่ผักนะใช่อัน
อืม
แม่ว่ามีนอไล่ใส่นอเลยสิ
อยู่บ้านหั้นสิแกงใส่เห็ดใส่นั่นใส่นี่ใส่ยอดบักอึโอ้ย
มีก็อยากใส่อยู่บ่มี
<laughs> ป๊าด
ลองกินเบิ่งเด้อนอซอส
หน่อสอด
แกงหน่อไม้ซอส
นมอนมอ
มากินข้าวพ่อ พอดีเลยพ่อก็ได้ ไปค่ายยางมา
มา โอ้ไอ้เจ้าใหญ่ทอดไข่อีกแล้ว
แม่นแล้ว
อืม
ต้องกินต้องพูด
ของมากเพิ่น
ของมัก
ทอดไข่
ไป พอเนาะ
ป๊าดหมดตัวเลยเนาะ
ห้องได้แต่กลางเว้นได้ห้องดังกินข้าวกลางคืนห้องบ่ได้ได้พี่ตะแล้วจะมากินน้ำเลย
เป็นเด้อ
พี่ตาแล้วสิมากินน้ำ
โอ้เม็ดผักเจ้านี่
อาบน้ำกันบ่
<laughs>
ฮะ
โอ้ย มาคัก
โอ้ ย
เดี๋ยวว่ามันขว่ำเลย
ไป ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
ข้าวซุปกินข้าวหัวลงเล่ไปล้างมือให้เครื่องเลยจ้อย
เออ
โอ้ยกินหลายกินหลายมาโลด
ได้ได้ลูกบ่เคยได้แกงกิน
กินน้ำกัน
ซ้อมเมาเดียวกันเลย
<laughs>
มา
เหม็นเงินเหม็นคำเนาะเป็นหยังเนาะ
ตัวข้าตังกองไปดิปลา
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวเด้อ
บ่ได้กินโดนเลยแม่นบ่
อืม
อืมเจ๊ขาคำในเสียแท้เนาะ
บ่ได้กินแล้ว กินล่าสุดตั้งตั้งแต่ก่อนจะออกเดินทางบ๊อบบี้ไปหา
เนาะ
อ่าคำ
ไปได้นอซอส
อืม
แซ่บ
ไปเนี่ย
อืมเจียวมันวะ
กับไข่
อืม
กินกับไข่
โอ้น้ำจิ้มแซ่บ
อืม
จิ้มแซ่บน้ำจิ้มแซ่บสุดเด็ดสุดเด็ด
อ
ใส่ยังกืระแซบเด้อ
ม
อืม
สุกบอกว่า ตั้ง
บ่ต้องปรุงเพิ่มครับครับ
แมน
กินมึงดูปิ้งเขียดฮะน่ะ
กินโลดกินโลดแกงนอ
คือปิ้งเขียดอยู่บ้านลูกบ่
คือกัน
<laughs> บ่คือดอกอันนี้กินอยู่ oulongxan
จะได้แต่บ่มีตำบักถั่ว เนาะ
ตำบักทั่วบ่มี
ไอ้ต้อยบ่กินเขียดเลย
กินอยู่
กินอยู่แต่บ่ค่อยมักปานเด้อ
บ่บ่
กิน
ปิ้งอันนี้มักอยู่
กินเยอะกินข้าวอยู่ กินตีนนะคือคิดว่า
คือมันโตไปแล้ว
อืมแซ่บเนาะ
แซ่บบ่ คันแกงอ้อมมันตั้งแซ่บนะ
อืม
คันบ่อ้อมมาบ่แซ่บ
แกงหยังแกงละออม
เอาต้มมันโดน
บ่วงบ่เท่านี้ว่ะ
พี่
เออ
ต้มมันโดน
มันสอนดิ
สีมันดูแกงนอก
แซ่บๆเลย
กินโลดกินโลด
หมูทอด
แล้ว
ใส่เขียดขาค้ำตัวใหญ่ๆนะเบิ่งดู
โอ้ก็คำบ่แม่นตัวน้อย
มีบ่
ตัวน้อยๆในอีโม่
นี่นี่
อืม
เออเอ้า เพื่อถ้าคำง่าย
กินอาหารธรรมชาติ
แกะปิ้งในเรื่องปิ้งแค่น้อยๆก็ได้
อืม
อืม
น้ำมันจี้แซ่บเนาะ
เนาะ
บ่
อืมขอโทษหลายๆเด้อที่ลืมความ
เขาบ่ฮู้ ลืมความเพิ่น ลืมความผู้ใหญ่พี่แก้วเขาบ่นะโหเอ้ย
อืม <chuckles>
ขึ้นมาเลยเนาะ
ประชุม
จักเป็นจำปูอย่างกันเนี่ย
โอ้เข้าอยู่เข้าอยู่
อืมแซ่บแล้ว
แต่มีเห็ดขนใส่คือสิแซ่บเนาะ
อืม
ใส่คือกันอยู่บ่เห็ดขน เห็ดขาวน่ะ
เนี่ย อืมใช่
อาหารแบบนี้เนี่ยบ่ได้เสียเงิน
อืม
บ่ได้เสียเงินซื้ออิ่มแล้วแซ่บพร้อม แถมมีประโยชน์เนี่ย
แล้วกินก็ดีต่อสุขภาพด้วย ธรรมชาติ
อันนี้บ่อยากดีปานใดแล้วอันนี้
อืม
<chuckles> แต่ว่าแซ่บ
ต้องบ่เอาใส่เอาหยังออกเลยว่ะ
เอาออกก่อน
กินเลยก็ได้
ตอนเรากินจั่งเอา
กินแล้วออก
นี่เลย
ให้บอกเออ
อืมจั่งซั้นล่ะ
ถ้าเฮาที่ขวดตอนนั้นแล้วมันบ่มันบ่นั่นเนาะ
อืม ปิ้งแขวก็ปิ้งหมดโตแล้วบ่ได้ใส่
แม่นเด้
กินแล้วค่อยใจ
อืม
เด้อันนี้มันก็จะสิยา
มันจะก่อนเอาออกอืม
มันก็อยู่พอมัน
แม่น
ส่วนกับไผเนาะ
อืม
อืม แบบอยู่แบบกินคือคือกินเฮาเนาะ
คือกัน
คือ
อืม
แกงหน่อไม้ก็คือกันเด้อรสชาติ
กันแหล้ว
แบบเดียวกัน
สายป้าก็กินบ่ตัวเครียดตัวกบ
แล
กิน้โอ้กินเบิด
ว
<chuckles> พากินหยังก็กิน <chuckles>
ไม่มา ไม่มา
เกิดอยู่บนบกถึงทางบาแล้ว
อืม
มาบ่ได้ได้บางคนทอดแต่ไข่ก็กินนะ
อืม
ลูกนางคำแม่ช่วยกินหมด
หอยทากคมๆก็ยังได้กินเนาะ
อืม พามันกินเบิดทุกอย่าง
แม่ว่าสิกินเยอะลูกมากินไปกินเยอะแอะแอะแอะบ่ต้องเฮ็ด
อืม
กินรสลูกแซ่บ
อา <chuckles>
กินได้แล้วกินเลยแท้
อืม
กินเอี้ยงกินแต่คันกินได้นะเฮากินเลย ง่ายมาจังค่อยแบบอ่ะนะ
บ่มีของกินเนาะ
แม่น จะไม่เดี๋ยวเข้าป้าขาดออกมาซะสินะ
อืม <laughs>
มันขึ้นกับพ่อแม่พากินเด้ของกินเนาะ
นั่นน่ะเนาะ นี่ มีแต่ผักเน่าบ่
เอาไปรถ
อยู่นี่อยู่นี่
คือครอบครัวต้อยอ่ะ
ผักเน่าผักคะ
พ่อแม่บ่กินหนูบ่พากินก็ก็บ่กิน
คือกันจ้ะ มามาพอเจอ พี่มานั่งนี่
นะฮะ
เออนั่งไป้
เอ ย
คิดว่าจ้อยให้เพิ่นสิอาบก็ยังมีเลยลูกเอ้ยอดเอา
เออ
โอ้ธรรมดาแล้ว
เป็นอย่างดอก
อืมเพราะว่า
อืม
กินเงินกินคำเพิ่นเนี่ย
ไม่ละ
อยู่กับเงินกับคำเนาะพอเจอเนาะ
ไม่ละ
อุ้ยอยากติดคอเพิ่นก็ยังอยู่
สุกไปให้อะไรที่สวนยางไปเบิ่งมันจกยางบ่
ใช่แล้ว
เห็น แต่ว่าบ่กล้าจก
เบิ่งเอา
เพราะว่ากินมันแห้งแล้วก็เลยบ่อยากจก
อืม คันได้มาเป็นเคยบนม่วงทางจกทางขีดทางเตะ
ตัวเยอะ
โซ่ฉันเสื้อโซ่โมกโซ่มือบัดเอายางมาแล้วมาทิ่มตะคอตัวเอง
วิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ก็สิต่างกันเนาะพี่น้องเอ้ย อิหยัง
ฮอก
อีซิริบ่
ดูซะ
อืม
อืม เยี่ยมเนี่ยเข้าไปกันทุกอันเลยเนาะ
ลองกันหน่อใหม่บ้างไหมล่ะ ต้มหน่อใหม่มันกิน
เจียวปลาแดกอยู่
แซ่บสุดเลยอันผักอันคะนี่ก็ได้
โอ้เรื่องยางพาราเนี่ยเขามาเมืองนี่ทำบิดนี่
นั่น
โครงการที่นี่เบิดยางรถอีแตนเส้นหนึ่ง แล่นโครงการเนี่ยเขามาเมือง
ใจบ่ใจไม่คิดเยอะ <laughs> เอาให้บ่าวสุกกินอ่ะ
อืม
กินลูกเอ้ย
มื้อนี้ฝนบ่ตกอากาศร้อน ใครไปซ่อนเมื่อวานคือแล้วนี่ร้อน
คักๆก่อน
เขาเดินหาเนาะ
ได้เนาะเฮาน้ำนาเอาแกงเดียวเลยแต่ว่าได้หลายเนาะ
แต่ถ้าเทียบกับปีกายปีกายนี่ร้อนเที่ยง
เนาะปีไก่นะฮ้อนกว่า
ซ้ำนี่แหละปีกายร้อนน่ะ
ฮ้อนแท้ฮ้อนมาเด้อปีไก่ซำนี้
ปีกายนี่ซ้ำนี่ร้อนแล้วก็ปีกายนี่ซ้ำนี่อัน
ช่วงนี้เขาขุดน้ำบ่อช่วงนี้
แม่นขุดน้ำบ่อช่วงนี้
บ่มีน้ำใต้เด้ แรงบ่ละ
อืม
น้ำล้างถ้วยบ่ได้ทิ่มได้เก็บไปหดผักต่อ
ยามเนี่ยเออ
ให้สิล้างแม่บ่ให้ล้างแม่ล้าง
อืม
พอจะบอกวิวยามเนี่ย น้ำจ้าน้ำงือมันปองกันที่ลงมาตายบอล ชุมนุมกันนะเทิงๆมันจะมีเขื่อนน้ำงืมสอง ปลาไปโฮมอย่างเบิดฤดูนี่นะไปเบิ่งไม่เขาใส่เบ็ดใส่หม้อ เป็นแรงคนคนร้ายมีแต่พวกนั้นมาหาพวก น้ำมอน พวกนี้ไปหา เป็นตาดเป็นแรงท่องเที่ยวบักคักเลย น้ำนี่ไหลสี่หาก็บ่แห้งเลย
อืมปลาใหญ่เนาะ
อืมตอนนั้น ที่ไปขุดค้นไม้นั่น ที่ที่แส
ปีใหม่สงกรานต์อยู่นี่เขาก็เลาะรดน้ำอยู่บ่
รถ
อืม สมัยนี้มีแล้วแต่กี้ก็บ่มีแล้ว
ทุกคนลิ้นที่สวนสันบุญปีใหม่ลาวปีแล้ว
คือบ้านนั่นแหละ โอ้ตัวนี้มีไข่ด้วย
เป็นปวก
อยู่บ้าน บางปีกายนี่ได้เข้าไปปากเซอยู่ ปกติหั้นเล่นแต่อยู่บ้าน ปีนี้คือสิเล่นอยู่ปากเซแล้ว
เขียนใหญ่แล้วนี่สิมีไทยนี่
อืม
เขาไปกรุงเทพอ่ะ
ไปตอนไหน
ไปท่ายเขาเจ้าริมถนนข้าวสารอยู่กรุงเทพ
อืม
อยากไปอยู่
ไปบอก
ดังวิวดังอะเนาะ
อืม
ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
อยู่ไทยเบิ่งคลิปเมื่อคืนนี่หมอทางไทยอะถ่ายให้เหงื่อแหละเพิ่น ว่ามีมนุษย์ป่าเมืองที่ถ้ำมันนะ เห็นถ่ายคลิปลง
ค่ะ อยากไปลิ้นนั่นบุญปีใหม่อยู่ถนนข้าวสารเนาะ
คือสิคักเนาะ
อืม
คนหลาย
รถติดเนาะ
อืม
ครบทุกซอยนะอยู่ไทยเนาะ
อืม
มันเป็นเมืองใหญ่
บ่อนใดมีคนหลาย ความม่วนก็อยู่หั้น ความวุ่นวายก็อยู่หั้น
กูมีความสุขก็อยู่หัน
อืมทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
แต่มีเงินเนี่ย
อืมข้าวน่ะ
เขายังหลายอยู่ไหม
จังน้อยเอ้ย
เต็ม
เอาติ๊บน้อยไปทางทุ่ง
มาใช่ใช่
มันเต็มติบคือเก่า
กินได้
สมัยก่อนไหมประเพณีบ้านเฮา ข่อยมาเขตนี่ คนย่างกายทางทีนี่โอ้ย บ่รู้จักกันก็อย่าเด้ฮ้องกินข้าวโลดเด้
อืม
ไทยตะกี้ ข่อยก็บ่ตายหิวล้าหลายเทื่อก็ข่อย เดินทางตะกี้อื้อ
มันกินแล้วแน่เนาะ
อืม
ห้องเขาบอกห้องลามามา
อืม
มามามา
อืม
พัดไปแท้เนาะ
บ่รู้จักกันนะ
อืม
อืม
อยู่ข้างแห้งแวะได้ข่อย
ก็ถึงว่ามีเจ๊กมีเจ๊กดงเห็นผู้หนึ่งเจ๊กคนเจ๊กมาอยู่อะดงเห็นมาเมียอยู่
ลงเห็นสวรรค์นะเขตนะมั้ง
อืมแต่ก่อนเราเล่าว่าประวัติฟัง หลังนี้จากจีนลงเรือกำปั่นเดี๋ยวมาตกไทย ตกไทย บ่ไหวเขาบังคับเลยเป็นลูกจ้างเขาไป ซับบักหินคุดบักหินแห่นี่แหละแร่คำนี่นะ
อืม
คือหาวิธีว่าเป็นข่อยเขาตลอดกินแต่หรือกินแต่เขา บ่ฮู้ไผเด้ก็มาเขาแกล้งเขาแกล้งคนจีนเขา ก็ยังแล้วว่ะ ข้ามมาลาว ได้เงินหน่อยนึงก็ซื้อเครื่องบล็อกแตกอยู่ไทยแล้วข้ามมาลาวขนมเนมลกแตกนะ ก็ล่อกายสวรรค์ย่างในสวรรค์ล่อไปล่อไปล่อไปจนฮอดดงเห็นหมดไหน คำใจนอนให้หมูภาษา คนลาวใจดีเนาะ ห้องขึ้นมาเฮือนที่ให้กินข้าวกินน้ำกูมันนอนให้นอนอีก
อืม
มันบ่ไปเสร็จเลย หาเงินยังไปมามันรวยกับหมู่อยู่ดงเห็นนะ
อืม
หน่อยหัวมันดีเนาะ มันว่าสิไปหาไสได้เห็นว่าโลกใบนี้มันว่า ไปมันได้บูวิตผู้ห้องกินข้าวมันว่า อยู่ลาวนี่ลีมันว่า
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ดงเห็นนะมะ
ว่า เออตายอย่างนี้จะลูกจะลาแล้วแล้วอยู่
อืมตายแล้วเนาะ
ตายแล้ว
โอ้หลับไปตายแล้ว
โอ้ลอยว่างมันเลยอยากห่วง ตัวเป็นผู้เบาน้อยพอ ขึ้นไปไปเฮียนหวน ตัวที่เอา ของเถื่อนไปแลกเอาคำเขียวเขาของเวียด ส่งแก้มตรงนี้แหละไปแลกถือมาดาว อันนี้สิบกว่าปีไหมพอตอนนี้สิบสองปีสามปี
เสื้ออันผู้เพิ่นเอามาเฮิงคือคล้ายคือเสื้อลูกเสื้อพอเพิ่นนี่
อืมว่าเขากินข้าวปุ้นว่ะ
อืมขอบคุณนั่นบ่าวซุกซื้อมาอยู่อัน
มือมือบางกิน
อยู่ตู้เย็นนะเด้
มีกะทิ มันเหลือ
ข้าวปุ้นนั่นแหละแค่เส้นหมี่สิ
เอามาไปค่ายาเลยเนาะ
มึงเลิกเยอะๆที่คนยืนสองร้อยปลายเลย
ฟ้าสิปล่อย
สามร้อยปลาย
นี่เลย
ปล่อย
ปล่อยมันไปเลยวะ
ปล่อยนะขายบินบินเก่าเนี่ย
เบรกมันมากินดิ
จะค่าที่แล้วเนี่ย
อืม
เรื่องคอยเด้อสองร้อยสี่สิบปลาย
สู้ครับเป็นเหรอ
สองร้อยสี่สิบเอ็ดโล
แม่
ตอนนี้นะ
ยังเรียมสามร้อยปลาย
ต้นขับบุเป็นเหรอ
มันรถ
ใส่เกียร์ก็ไปเลยว่ะ กำคาดใส่เกียร์
นะ
อืม ไปแต่มันหนักซ้ายหนักขวารถนี่
บริกรรมขาดแล้วกัน
ว่า
ครับเวลาลงค่อย ถ้าบีบซ้ายมันเตะขวาบีบขวาเตะซ้ายนะ
แมน ที่สลับกัน <laughs> แต่ลงขอยนะ
น้ำหนักถ่วงเลย น้ำหนักมันถ่วงเลย
มันฉีดเบื้องซ้าย
มันบุลูก
มันสวิง
เบื้องขวา
บุเฮ็ดมันเตะลูกตกอีกเลยนะ
นะ
ไอ้ไงใครมาแดงมันยังเกือบปากแตกกันรถคัน
อืม
มันเหยียบบางทีเนี่ยมันพลิกบาทหนึ่งบุ๊บ พากันหัว ที่แท้มันสิตายแล้ว <laughs> พากันหัวเลย
เจรจากันแล้วเหรอวะ
บุหัวกับเส้นอันเดียวเนาะ
เอาที่ดินมาเจรจากันแล้วแล้วนะบอกว่าสงสัยมีการแบ่งปันกันแล้ว ที่มันเป็นเงินนี่
ดินอันรู้สึกไหมล่ะ
กินหน้าของเย่เนี่ย
เออ
กินแล้วก็อิ่มแล้วเนาะคุณหมอ
กินยังบ่อิ่มเลย
กินข้าวแล้วล่ะทุกคน แม่จันก็อ่านไปหาหน่อมากินข้าวล้างถ้วยเดี๋ยวแล้วกะสิอาบน้ำแล้วเกียมตัวไปเวียงจันทน์ส่วนอู้กับตัวย่อยกะสิไปเอาเครื่องกลับมาแล้วกะสิมา อ่าห้างเครื่องเดี๋ยวแล้วก็สิพาซุกไปซอกถ่ายคลิปอีกฮ้อนๆสิบางเทื่อกะสิไปเลาะหม้องอื่นบ่ไปเก็บผักฮ้อนโพดเก็บผักเนาะไปตอนแลงๆเอาแล้วเก็บผักนะแม่เนาะ
อืม
นี่กับบรรยากาศอยู่บ้านน้องอู้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวน้องอู้มื้ออื่น มื้ออื่นน้องอู้ก็ได้เมื่อเวียงเฮ้ยมื้อฮือมื้อฮือน้องอู้ก็สิได้กลับเวียงคือกันทุกคนเพราะว่าสิไปเบิ่งอันเขาเจ้าเฮ็ดอันแพคเกจจิ้งน้ำเจียวให้แด่แล้วก็สิเอาเครื่องข้ามไปขายอยู่ไทยแด่เพราะว่าหาคนส่งได้ละกำลังสิเปิดรับออเดอร์เด้อทุกคนเด้อนี่เนาะทุกคนเนาะบรรยากาศบ้านน้องอูมื้อนี้อากาศบ่ดีปานเด้ออากาศอยากร้อนหน่อยนึงเนาะ
ข้ามหอได้
มื้อนี้อากาศอยากร้อนเมื่อวานนี้เย็นเมื่อวานนี้นะไปซ่อนก็เย็นพอดีคักบ่ร้อน นี่ก็คือบรรยากาศบ้านน้องอูเด้อบ่าวสุกมาก็พาไปหาเนาะอู้บ่ได้ไปดอกมีไอ้ตุ้ยพาไปอ่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนถ้าใครมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อู้กับตุ้ยในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย